Welcome to the real world.
สูตรเกาหลี <coughs> มาก กันยังไงเดี๋ยวผมจะมา สีส้ม ซองสี และทำ และทำให้ผิว และทำให้ และตัวนี้มันจะ
คนที่อยู่ในครอบครัวที่ทำให้มีปม สุดท้ายแล้วตัวตนในปัจจุบันต่างหากที่เอาปมในตอนเด็กๆนั้นมาอ้าง ข้อนี้มันอาจจะฟังดูแล้วเจ็บปวดครับ แต่มันจริงครับ
วันนี้ก็กินนมหนึ่งแก้วแล้วก็อะโวคาโดหนึ่งลูกนะครับ คือช่วงนี้อะโวคาโดค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะ แล้วก็มันสุกเยอะมากๆครับ ก็เลยได้กินบ่อยหน่อยเมื่อวานก็กินนะครับ วันนี้โคตรเหนื่อยเลยครับ ผมวิ่งมาสี่กิโลแล้วมั้ง โคตรเหนื่อย ไม่ได้วิ่งระยะทางแบบสี่กิโลนานมากๆเลยครับ ท้องฟ้าข้างล่างสวยมากเลย เฮ้ย เพิ่งสังเกตเลยว่าแบบมันสวยขนาดนี้ดูดิ โคตรสวยเลย เราไปซื้อของมาครับ โคตรหนัก วันนี้ก็วิ่งตั้งแต่ เช้าจนท้องฟ้ามืดเลย มื้อดึกของวันนี้ครับข้าวโคตรเยอะเลย ดูดิ <laughs> นี่แหละครับที่ต้องยอมแลกมาเนาะกับการที่เราจะเพิ่มน้ำหนัก เติมพลังครับขนมปัง ก็ฝึกนิสัยในการฝึกภาษาอังกฤษมาตอนนี้กี่วันแล้วอะประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วมั้งครับ คือผมฟังทุกวันเลยนะ บางวันอาจจะไม่ได้ถ่ายแต่ก็วันนี้มาฟังอีกวันหนึ่งนะผมช่องที่ผมชอบฟังก็จะเป็น เค เอ็น ดี Studio นะครับ ก็เดี๋ยวจะฟังไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายเล่นเวทไปด้วยนะครับ มื้อดึกของผมวันนี้ก็นี่เลยครับ ข้าวซอย English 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 คำว่า English Eng อังกฤษ ภาษาอังกฤษคือมันพูดยังไงผมออกเสียง English ครับเนี่ยผมออกเสียงไม่ถูกเดี๋ยวผมจะลอง search หาดูใน TikTok นะครับว่าเขาสอนออกเสียงคำว่า English ยังไง คือเหมือนลิ้นผมแข็งอะเวลาพูดอะมันต้อง สำเนียงมันไม่เหมือนคนอื่นอะทุกคนครับดู Chat จี พี ที คือผมออกเสียงคำว่า English อะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันมันพูดสำเนียงมันไม่ถูกครับผมผมไปหาใน TikTok หาใน YouTube หาข้อมูลไม่เจอนะ ผมก็มาพิมพ์ใน Chat จี พี ที ว่าเออเนี่ยไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ผมพิมพ์ไปว่าคำว่า English ออกเสียงยังไงต้องวางลิ้นยังไงเนี่ยมันก็บอกมาแบบละเอียดเลยนะครับ คือตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ว่าปากบนลิ้นแตะตรงนู้นตรงนี้ต้องต้องขออ่านแล้วก็ฝึกนิดนึงหลังปากบนเพื่อทำให้เกิดเสียงกรนสัมผัสกับ หลังปากบน หลังปากบนคืออะไรอะ หลังปากบนเรียกว่าเพดานปากอ๋อ English English ก็ต้องฝึกไปบ่อยๆอ่ะสำหรับวันนี้ผมจะฝึกประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน คือลองฝึกมาหลายรอบรู้สึกว่าเออเสียงมันก็ยังไม่เหมือนครับ แต่ผมก็จะไม่กดดันตัวเองจนเกินไป แค่วันนี้ได้ฝึกแค่นี้มันก็ดีมากๆแล้วครับ เดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้เนาะสำหรับสร้างนิสัยในการฝึกภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าแล้วนะครับ คือผมยังไม่ได้นอนเลย ดูดูตาดิ ผิวหน้าแบบเริ่มโทรมมากๆแล้วอะคือช่วงนี้ผมทำงานค่อนข้างที่จะหนักเลย คือตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่น มันมันต้องส่งอะครับ คือผมต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะไลฟ์สดทำคลิป TikTok อะไรเงี้ย แล้วก็คลิปถ่ายรีวิวของอะไรต่างๆ แล้วมันทำไม่ทันจริงๆ ผมทำคนเดียวตัดต่อคนเดียวอะไรเงี้ย เขาก็จะมีเวลากำหนดใช่ไหมว่าต้องส่งภายในวันนี้วันนี้ แล้วก็เนี่ยครับ คือผมต้องส่งภายในวันนี้ผมก็ยังไม่ได้นอนเลย ผมก็แบบเออตัดต่อมาทั้งคืนเนาะ นี่ครับ ก็ นะ มันอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอะครับ แล้วก็มีแต่ข้อดีเนาะ แต่ว่านี่ผมมันก็ต้องจำเป็นที่จะแบบ เออส่งงานให้ทันเลยประมาณนี้ มันก็อยู่ที่ตัวผมด้วยครับที่แบบจัดการเวลาหรือว่าทำงานไม่ทันเนาะ หลังจากนี้จะปรับเวลาให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสนะครับ เคลียร์งานไม่ค่อยทันเลย <sighs> ลุยกันต่อครับ สู้ สู้ไว้ มื้อเช้าของวันนี้ครับ ก็ข้าวประมาณ สี่ร้อย กรัม แล้วก็อันนี้ผัดเต้าหู้อีกเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้จะแปดโมงเช้าแล้วนะครับ ยังไม่ได้นอนเลยโอ้โหขอบตา ขอบตาโคตรดำอะคือตอนนี้คือมาส่งยายที่วัดนะครับ